สุขภาพแห่งชาติจึงเพิ่มบริการแก่เด็กปฐมวัยทุกคนที่มีความผิดปกติทางสายตาและต้องใส่แว่น ให้ได้รับแว่นตาคนละไม่เกิน1 อันต่อปี โดยกระบวนการจะมีการคัดกรองในเด็กนักเรียนจากครู หากพบว่าผิดปกติที่ส่งผลต่อการเรียน เช่น เรียนไม่ทันเพื่อน หรือต้องเพ่งมองขณะอ่านหนังสือเป็นต้น ก็จะมีการวัดค่าสายตาโดยจักษุแพทย์ ทั้งนี้หากพบว่าต้องใส่แว่นตาก็จะมีสิทธิประโยชน์มอบให้ ซึ่งเป็นงบประมาณที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ให้การสนับสนุนเด็กปฐมวัยให้ได้รับแว่นตา ในพื้นที่รับผิดชอบเขต4สระบุรี ประกอบด้วย 8 จังหวัดภาคกลางได้แก่ จังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง และนครนายก มีองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่จัดทำโครงการแก้ไขปัญหาความผิดปกติของสายตาเด็ก จำนวน 30 โครงการ ผลกระทบต่อชุมชน เมกะโปรเจกต์ โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สนับสนุนให้แต่ละพื้นที่จัดทำโครงการขอรับงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่น หรือกปท.ในการค้นหา คัดกรอง จัดซื้อแว่นสายตา และส่งต่อผู้สูงอายุที่มีความผิดปกติทางการมองเห็น เข้าสู่ระบบการสายตาเด็ก เขต 4 สระบุรี เป็นการแก้ไขปัญหาเด็กที่มีภาวะสายตาผิดปกติ มอบแว่นตาเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับเด็กปฐมวัย และเด็กวัยเรียนตั้งแต่อายุ 3 ถึง 12 ปี ถึงป.6 ที่มีภาวะสายตาผิดปกติ เด็กที่มีปัญหาและมอบแว่นตาผู้ต้องขังจำนวน 301 ราย การคัดกรองสายตาเด็กอนุบาลถึงป.6 และเยาวชนในพื้นที่จำนวน 850 ราย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมีความ
ท่านประธานในพิธีวันนี้นะคะท่านรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติท่านทันตแพทย์อรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศค่ะ ท่านแพทย์หญิงพิชยพัฒน์ไหลรุ่งเรืองสกุลท่านรองผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 4 ค่ะ ท่านบุษบาแดงสะอาดค่ะหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพผู้แทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรีค่ะ สุวิทยาและตาเขโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงค่ะ และในเมืองสระบุรีคุณธีรรัตน์จึงยิ่งเรืองรุ่งค่ะ ท่านรองนายกเทศมนตรีค่ะคุณกตกรผู้ขาว ท่านเลขานุการนายกเทศมนตรีค่ะคุณบุตรดีทินนสเว ท่านประธานสภาสิริบุญ ท่านรองประธานสภาคุณวรรณภาอุ่นอารมณ์ สมาชิกสภาเทศ ล่าค่ะ หัวหน้าส่วนการ ท่านรองปลัดเทศบาลค่ะคุณวินยูเตโพ ท่านรองปลัดเทศบาลค่ะคุณสายวรุณลิมสวัสดิ์ค่ะคุณลักดารัตน์เพชรเฉลิมเกียรติ ผู้อำนวยการสำนักคลังค่ะคุณชบามหาโชติ ผู้อำนวยการ
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ท่านนายแพทย์สาธิตทิมขำผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 4 สระบุรี ท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านครับกับผมในนามของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองสระบุรี ในนามของคณะผู้จัดโครงการแก้ไขปัญหาความผิดปกติของสายตาเด็กนักเรียนในเขตเทศบาลเมืองสระบุรี ซึ่ง เทศบาลเมืองสระบุรีมีโรงเรียนทั้งหมด 10 แห่งและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอีก 2 แห่ง ปีงบประมาณ 2566 นี้ต้องขอขอบพระคุณ ท่านเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดในโครงการในครั้งนี้กับผมขอนำเรียนความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดทำโครงการในครั้งนี้ ปัญหาความผิดปกติเกี่ยวกับสายตาซึ่งเป็นสิ่งที่รบกวนการมองเห็นของเด็กๆและการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก และทำให้เด็กมีปัญหาในการ เรียน โดยเฉพาะเด็กในวัยเรียน เด็กมีภาวะสายตาที่ผิดปกติและเพิ่มจำนวนสูงขึ้นมากในปัจจุบัน ไม่ได้รับการแก้ไขจะมีผลกระทบในเชิงลบต่อการศึกษาและโอกาสในการ ทำงานในอนาคต มีพัฒนาการทางสมองที่สมวัยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และ ทำกิจกรรม เพื่อจัดให้มีการตรวจประเมิน สายตาในเด็กที่มีปัญหา 2. ให้เด็กนักเรียนที่มีปัญหาสายตาได้รับการเพื่อให้ มีความรู้นะครับในการดูแลสุขภาพของตาที่ถูกต้องและเหมาะสมสามารถได้เรียนรู้ได้ดีและทำ กิจกรรมประจำวันได้ดีขึ้นได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นของเทศบาลเมืองสระบุรีโดยมีกิจกรรมทั้งสิ้น 3 กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ 1 การอบรมให้ความรู้เรื่องสายตาผิดปกติ ความบกพร่องทางการมองเห็นโดยกลุ่มเป้าหมายก็คือบุคลากรครูของโรงเรียนเทศบาลในสังกัดเทศบาลเมืองสระบุรีทั้ง 10 แห่งมาจากโรงพยาบาลสระบุรี และโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง มาอบรมให้ความรู้ท่านทันตแพทย์อรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.ให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการแก้ไขปัญหาความผิดปกติทางสายตาเมืองสระบุรี ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ประชารักษ์ครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสระบุรี คุณครูทุกท่านนะครับผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนักเรียนทุกท่านนะครับ ท่านนายก ผมล้วนแต่ใส่แว่นเหมือนกับน้องๆนะครับหลายๆคนที่อยู่ในนี้นะครับ เมื่อกี้คุยกับท่านนายกว่าสมัย เรียกพี่ได้ใช่ไหมครับ สมัยพี่ๆเนี่ยเราใส่แว่นกันอายุไม่น้อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้โลกเปลี่ยนไปเนาะโลกเราเนี่ยตอนนี้โลกทั้งใบอยู่ในมือเราใช่ไหมอยู่ในเครื่องมือเล็กๆเนี่ย เราก็สำรวจโลกของเราทุกวันนะครับ กลางคืนก็สำรวจตาเยอะไปนิดหนึ่งนะครับเรื่องตานี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับถ้าเราตาไม่ดีเนี่ย ก็จะทำให้การเรียนรู้เนี่ยช้า นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามแม้ว่าโลกจะเปลี่ยนไปในเรื่องของเทคโนโลยีแต่การดูแลเรื่องตาก็ก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับสปสช.เนี่ยเราดูแลเรื่อง การเข้าถึงการรักษาพยาบาลนะครับน้องๆเคยได้ยินคำว่า30 บาทรักษาทุกโรคไหมครับการรักษาแต่อย่างเดียวคือป่วยแล้วไปโรงพยาบาลเนี่ยทำยังไงก็ไม่หมดน้องๆใครเคยไปโรงพยาบาลสระบุรีบ้างครับ คนไข้เยอะไหม ไปโรงพยาบาลคนไข้เยอะมากเลยเนาะไม่ใช่คำตอบนะครับเราจะทำยังไงให้คนป่วยได้ช้าลงหรือไม่ป่วยเลยก็ดีนะครับดังนั้นสปช.นี้จะมีงบประมาณอีกก้อนหนึ่งนะครับสุขภาพและป้องกันโรค นะครับ ชื่อมันยาวเนาะสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคเอามาใช้ ให้ประชาชนไม่ป่วย นะฮะ ช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้ก็ได้วัคซีนไข้หวัดใหญ่ระบาดใช่ไหมครับก็เหมือนกันนะครับโรคตามีเยอะเลยถามคุณหมอได้นะครับแต่เอ๊ะจะทำยังไงไม่ให้เราเป็นโรคตา นะครับท่านนายกเนี่ยวิสัยทัศน์ท่านเยี่ยมมากเลย ท่านก็บอกว่ามันก็อบรมคุณครูนะครับให้คุณครูเนี่ยไปคอยสังเกตว่าน้องๆนักเรียนที่อยู่ในห้องเนี่ยใครที่ มีแววว่าสายตาจะไม่ปกติ นะครับ หยีตาเวลามองดูกระดานหรือว่าเรียนแล้วผลการเรียนไม่ดีสายตามีผลนะครับผมครั้งหนึ่งก็เคยเป็นเด็กที่ ผลการเรียนไม่ดี ไม่ใช่ครั้งหนึ่งสิตลอดมาในผลการเรียนไม่ค่อยดีหรอกครับด้านหนึ่งคือ ตรวจซ้ำที่โรงพยาบาลแล้วก็นำมาถึงการใส่แว่นตอนนี้ครับ ทั้งหมดนี้เลยเนี่ยงบประมาณก้อนหนึ่ง นะครับจัดสรรให้กับ ท้องถิ่นนะครับมาใช้ในการทำโครงการนี้แล้วก็ในโครงการนี้เนี่ยคัดกรองมาแล้วน้องๆก็จะได้ใส่แว่น ได้รับแว่นตาอยู่300แว่นใช่ไหม300 อันเอานะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับเมื่อได้รับแว่นไปแล้วนะครับ ไม่ใช่เอาไปเลยนะน้องๆใช้นะครับแล้วสังเกตตัวเองด้วยนะครับว่าใช้แล้วเนี่ย อ่านหนังสือดีขึ้นไหมปวดศีรษะหรือเปล่านะครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกนะครับกราบขอบพระคุณคุณครูทุกท่านนะครับกราบขอบคุณทีมงานขอบคุณแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตเปิดโครงการแก้ไขปัญหาความผิดปกติของสายตาเด็กนักเรียนในเขตเทศบาลเมืองสระบุรี
เกียรติบัตรให้กับคุณครูทั้ง 10 โรงเรียนนะคะที่ในสังกัดเทศบาลซึ่งทางสปสช.เขต 4นะคะแล้วก็ทางโรงพยาบาลวัดไร่ขิงก็ฝากเยี่ยมเลยนะคะเด็กๆที่มา 100% เลยมีปัญหาสายตาบางรายนี่ถึงกับต้องส่งต่อโรงพยาบาลด้วย คุณครูนาราทิพย์ยุระวันค่ะ ระนันมโนมาน
ดีนะแสงขึ้นดีขึ้นนะเนี่ย
คุณครูจิรวรรณบุญประโคน คุณครูชุติภาแก้ว คุณครูณัฐนิ โรงเรียนเทศบาล 3วัดบ้านอ้อย คุณครูนพวรรณเต็มเนื้อทอง คุณครูชยาพร โรงเรียนเทศบาล 4วัดบำรุงธรรม โรงเรียนเทศบาล ปิ่นแก้วค่ะ คู่เลยเนาะนะคะนางสาวนิชาการจิตดำรงศิลป์ค่ะรับกับท่านนายกเลยลูก
ครับผม
อย่าลืมทิ้งงานเก่านะลูก
รูปครับ โอเคครับ เอาคนนี้
หล่อด้วย ซอรีเทสโกขึ้นมาสวมแล้วถือกล่องแว่นไปด้วยด้านหน้าเวทีเดี๋ยวถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะคะ นี่
เอากดไลค์หน่อยลูกกดไลค์หน่อย
ถือกล่องแว่นขึ้นมา สองคนสุดท้ายถือกล่องแว่นขึ้นมาลูก
ได้ครับเดี๋ยวสักครู่ครับ
โอเคมองกล้องลูก
น้องๆซีไว้ก่อนนะครับแป๊บซี่ แป๊บซี่นะลูกนะได้รับแว่นในวันนี้แป๊บซี่วะ กินไม่กินก็ซี่ไว้ก่อน นะครับสักครู่ครับลูก โอเคครับทุกคน
โรงเรียนเทศบาล10ค่ะ เข้าแถวมารับเองค่ะได้เลยค่ะ
มองกล้องนะครับ
น้องจะอ่านอะไรนะไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่
โทษทีโทษที
รอบนี้ต้องหยอดตาบ้างไหม
ก็มีค่ะถ้าเด็กเล็กๆสายตาเยอะๆ
แล้วทุกวันหนู มองชัดไหมลูก ชัดเรียนอะไรนั่งแถวหน้าหรือต้องนั่งแถวหลัง นั่งกลางแต่ก็มองเห็นกระดานชัดดีเนาะ นี่เห็นไหมขนาดตัวเองยังไม่ได้ปกติ
คนที่นี่ พ่อแม่เขา
Mark เลนส์ให้จุดแบบตรงกึ่งกลางตาเราจุดการมองเห็น center ของเลนส์อะเวลาไปตัดรูจุด Center ของเลนส์จะได้ตรงกับตา
เรามองตรงนี้ไว้นะคะ
เพราะมันตัวเลนส์จะส่งผลต่อตาอยู่แล้วเราก็ต้องจุดให้ตรง
เราทางเทศบาลเมืองสระบุรีนะครับมีโรงเรียนในสังกัดทั้งหมด10แห่งแล้วผมก็ได้เสียงสะท้อนจากผู้ปกครองและคุณครูว่ามีเด็กบางกลุ่มเนี่ยที่มีความผิดปกติทางสายตานะครับผมก็เลยได้ขอความร่วมมือนะครับขอทุนจาก หลักประกันสุขภาพกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นนะครับในการจัดทำโครงการแก้ปัญหาความผิดปกติของสายตาเด็กนักเรียนในเขตเทศบาลเมืองสระบุรีเพราะว่า มันจะส่งผลให้กับการเรียนรู้ของเด็กแล้วก็การพัฒนาการของเด็กนะครับเราก็อยากจะให้เด็กมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับให้มีการเรียนรู้ที่สมวัยนะครับได้รับการทำกิจกรรมในประจำวันแล้วก็ทำการเรียนให้มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เด็กบางกลุ่มเนี่ยที่เราทำโครงการนี้ขึ้นมาก็ มี3กิจกรรมด้วยกันนะครับก็คือ1เลยนะครับทำกิจกรรมแรกเนี่ยเรามีการอบรมครูโดยได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ทเขต4สระบุรีนะครับได้นำวิทยากรนะครับมาอบรมครูเพื่อที่จะคัดกรองเด็กในเขตโรงเรียนเทศบาลกับเด็กนักเรียนในการที่จะดูแลสายตาด้วยนะครับแล้วก็ ให้ประกอบกับแล้วก็มีการทำกิจกรรมสุดท้ายก็คือ มาวัดสายตาแล้วก็ ประกอบแว่นส่งมอบให้กับเด็กนักเรียน ก็กลุ่มเป้าหมายในวันนี้นะครับก็300คนครับ
แล้วในอนาคตมีอยากขยาย
มาเข้าถึงการบริการตรงนี้นะครับเราก็มีการวางแผนกับทางสปสช.เขต4นะครับแล้วก็โรงพยาบาลสระบุรีรวมทั้งอสมนะครับอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนเนี่ย จะเข้าไปในเขตชุมชนนะครับเพื่อที่จะนำโครงการนี้นะครับไปต่อยอดในอนาคตครับ ข้อมูลมานะครับว่าโรงพยาบาลวัดไร่ขิงเนี่ยก็มีประสบการณ์นะครับที่ทำโครงการนี้มาอย่างยาวนานแล้วก็ ทางเราก็ได้ติดต่อไปนะครับทางโรงพยาบาลเอง ก็มีคิวรัดตัวนะเพราะว่ามีคิวกันเพราะว่ากว่าจะลงตัวได้มาในวันนี้ก็ เลื่อนกันมาหลายครั้งนะครับเราก็อยากจะให้ เด็กนักเรียนเนี่ยได้รับการดูแลที่มีคุณภาพจริงๆนะครับก็ได้รับความร่วมมือจากการประสานงานจากสปสช.ด้วยสำนักงานสปสช.ด้วยครับ
ตา นะครับเป็นอุปกรณ์ที่บางทีมันอยู่ใกล้ตัวเรามากแต่ว่าเราพบว่ามีเด็กจำนวนไม่น้อยนะครับที่มีปัญหาโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับแล้วก็โครงการที่เทศบาลโดยท่านนายกทำเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวอย่างให้ในพื้นที่อื่นๆที่อาจจะยังสงสัยนะว่าโครงการนี้ทำได้ไหมจะใช้งบประมาณจากไหนท่านนายกทำให้ดูแล้วว่าใช้งบกปทนี่แหละครับเป็นงบที่ทางเทศบาลกับทางสปชเนี่ยเอามาร่วมมือกันแล้วจัดโครงการที่เป็นปัญหาท่านนายกเห็นว่ามีปัญหานะครับการมองเห็นไม่ชัดก็เริ่มตั้งแต่การสอนคุณครูเลยนะครับการแนะนำให้คุณครูคัดกรองภายใต้ ภายใต้การได้รับการอบรมก่อน พอคัดกรองเมื่อกี้คุณหมอบอกนะว่า คุณครูคัดกรองเด็กมาเนี่ยต้องมาวัดซ้ำนะครับ เอาเด็กที่มีปัญหาสายตามาวัดซ้ำโอ้โหส่วนใหญ่แม่นมากเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการดำเนินโครงการที่มีประสิทธิภาพ และสุดท้ายเราดูที่เด็กครับนะครับ หลังจากที่ใส่แว่นไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีการประเมินดูด้วยว่าการเรียนดีขึ้นไหมมองเห็นได้ชัดขึ้นไหม
จึงจำเป็นจะต้องใช้แพทย์เฉพาะทางที่เป็นจักษุแพทย์สาขาเด็กนะครับเพื่อมาช่วยซึ่งอันนี้เป็นศักยภาพที่โรงพยาบาลวัดไร่ขิงมีนะครับแล้วก็ให้ความกรุณาครับที่ลงมาในพื้นที่เพื่อจะ ช่วยเคลียร์กลุ่มเป้าหมายที่เราคัดกรองเอาไว้ซึ่งจำนวนหลักเป็นหลายร้อยคนเนี่ยนะครับให้สามารถดำเนินการและได้รับแว่นได้เร็วเพราะถ้าจะใช้ตามระบบปกตินี่อาจจะใช้รอคิวหรือใช้ระยะเวลาที่นาน บางที่อาจจะเป็น3 เดือน 6 เดือนกว่าจะได้หรือว่าเป็น1 ปีก็ได้ดำเนินการด้วยกันนะครับซึ่งเราก็มีทั้งโครงการที่ไปดูเด็กที่เรียกว่าด้อยโอกาสนะครับอย่างเช่นพิการซ้ำซ้อนนะครับในการที่จังหวัดนนทบุรีในเขต 4 ดังนั้นโครงการทั้งหมดเป็นตัวอย่างที่จะขยายต่อไปใน8 จังหวัดที่อยู่ในเขต 4 ทั้งหมดนะครับรวมถึงทั่วประเทศครับ
จริงไหม
ค่ะก็ขอบคุณกับเสียงชื่นชมที่ส่งมาที่โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงค่ะ คือของตัวโรงพยาบาลวัดไร่ขิงเองเนี่ยก็มีเป็นโรงพยาบาลที่เป็นจักษุแพทย์เฉพาะทางทางด้านค่อนข้างเยอะค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยสามารถดูแลโรคในระดับที่มีความยุ่งยากซับซ้อนได้ค่ะแล้วก็มีจำนวนบุคลากรมีทีมมากที่จะสามารถลงไปช่วยในพื้นที่ต่างๆได้ค่ะตามที่ได้รับการติดต่อมาค่ะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าในพื้นที่ไหนต้องการจะให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการอบรมบุคลากรค่ะไม่ว่าจะเป็นแพทย์เป็นพยาบาลค่ะหรือว่าเป็น นักสาธารณสุขนักทัศนมาตรค่ะทางโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ก็สามารถช่วยทำการฝึกอบรมให้เพื่อที่จะไป ช่วยในพื้นที่ต่างๆกระจายพื้นที่ลงไปได้มากขึ้นค่ะ
คือถ้าให้เด็กไปโรงพยาบาลอยู่ได้ไปกี่คน บายพาสก็คือไอ้วัดไร่ขิงวิ่งผ่านเข้ามาเลย
เป็นเรื่องที่ดีนะคะที่เราได้หลายๆหน่วยงานหลายๆส่วนเข้ามาช่วย ซึ่งด้วย ปัญหาของเด็กนะคะเราด้วย หน่วยงานที่เป็นภาครัฐนะคะก็พยายามที่จะ แก้ไขปัญหาตรงนี้ แต่ว่าในบางอย่างที่ ปัญหาเด็กๆอาจจะเข้าไม่ถึงนะคะฉะนั้นทางที่มีหน่วยอื่นๆที่เป็นเครือข่ายหรือว่าเป็นส่วนที่มี บทบาทเข้ามาช่วยก็จะทำให้เด็กๆได้รับประโยชน์มากขึ้นนะคะ
ตาของลูกหลานชาวสระบุรี นายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีร่วมกับสปสช.และต่อไป เรื่องนี้กิ่งว่ายอด
เอกว่าเยี่ยมเยี่ยม